สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับ ทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็จะมาขอทำสิ่งสำคัญ ก็คือจะวิ่งและเดินจาก แยกศาลากลางเก่านะครับ ก็จะ ไปตามจุดสำคัญในเมืองบุรีรัมย์ไปหลายจุด คอยติดตามนะครับว่าผมจะไปที่ไหนบ้าง ครับผม จากจุดแรกผมก็ได้วิ่งเดินมาถึงจุดที่2นะครับก็คือ พระบรม ราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่1นะครับผม ก็เป็น จุดสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ในวันนี้ของทุกปีนะครับวันที่7กันยายน ก็จะมีงาน บวงสรวง ที่อนุสาวรีย์ ทุกปีนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะไปจุดต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จุดต่อไปที่ผมมาถึงก็คือสนามช้างอารีนานะครับเป็นสนามของ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมที่เคยได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกหลายสมัยเลยนะครับ และปีนี้ก็จะเป็นแชมป์ต่อไป ก็บริเวณนี้ที่ผมวิ่งมาถึงก็จะมี สนามช้างอารีนาแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลก็เป็นสนามแข่งรถระดับโลกนะครับผม ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวหรือเคยมาแล้วก็ มาเที่ยว ที่นี่ได้เสมอนะครับเพราะ ท่านเนวินชิดชอบและท่านกรุณาชิดชอบ เป็นผู้ที่ ทำให้เกิดจุดตรงนี้ได้ต้องขอบคุณท่านมากๆที่ทำให้ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ มีสิ่งสำคัญที่เป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งให้ชาวต่างชาติ และ ประชาชนในประเทศไทยได้มาเที่ยวขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งมาถึงจุดสุดท้ายนะครับคือเป้าหมายที่ผมตั้งใจไว้ก็คือ บนยอดวนอุทยานเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของพระสุภัทรบพิตรสิ่งกู้บ้านกู้เมืองของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ผมก็ได้ภูมิใจนะครับวันนี้ที่ว่าได้ทำ สิ่งที่ตัวเอง ตั้งใจไว้ครับผม ข้างบนนี้ก็สวยงามมากนะครับ มองเห็นทิวทัศน์รอบเมืองบุรีรัมย์เห็นสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เห็น สนามช้างอารีนานะครับ วิวข้างบนสวยงามมากเลยนะครับผม อากาศดีครับผม อยากให้ทุกท่านตื่นมาออกกำลังกายแบบนี้นะครับ ก็สิ่งสำคัญที่ผมจะวิ่งวันนี้ก็คือ วันนี้คือวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับ ก็คือวันที่ 7 กันยายนนะครับ เป็นวันที่ บุปการี เป็นผู้ให้กำเนิด เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งมากเลยครับ ก็คือ สิ่งที่ผมคิดไว้ว่าก็คือว่าร่างกายเราต้องแข็งแรง เพื่อที่เราจะสามารถดูแลบุปการีได้ ก็คือเมื่อบุปการีแข็งแรง เราต้องแข็งแรงกว่าท่านครับผม อยากให้เพื่อนๆทุกท่านตื่นมาออกกำลังกาย หรือมาออกกำลังกายกันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเหลืออีกอันนึง
เหลือกันหนึ่ง
ไม่เป่า
เป่าพี่
เอา โอเค อันนี้ของหนู